พี่น้องมาเบิ่งหมากอันนี้ ตุเจ้าเคยกินบ่ มีหลายเด้อ หมาก หมากอิหยังก็เขาเอิ้น อยู่บ้านเราเอิ้นปิโป้บ่ หมากหน่วยเหลืองเหลืองพี่น้อง เราเด็ดจั่งซี้เราสิเอาไปล้างก่อน เอาไปล้างแล้วเอามากิน มันคือมะเขือเทศ มะ หน่วยน้อยน้อยนี่ค่ะ ใส่ส้มตำ แต่ไม่ใช่นะคะ กินได้หมดเลย บ่แม่นมะเขือเทศนะคะ มันสิเป็นแบบ ธนพรก็จะเอาออกจากอันแนวหุ้มไว้นี่ เอาไปล้างก่อนนะคะ ซื้อกินครั้งที่สอง ครั้งแรกติดใจ ครั้งที่สองกินอีก <laughs> เคยได้ทำคลิปไปอยู่ <laughs> ถามเพื่อนๆว่าหมากอะไร แต่ละบ้านก็จะเอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ บ้านนั้นธนพรน่ะจะเอิ้น ตอนน้อยน้อยอะค่ะ อยู่นำสวนไร่มันน่ะ เห็นแม่กับพี่สาวเอิ้นว่าหมากปีโป้ หมากปีโป้ เพราะว่าหน่วยดิบมัน มันจะ มันจะเป็นแตกโป๊ะโป๊ะ <laughs> มันจะเป็นสีเขียวหุ้มอยู่ นี่มันสุกแล้ว พอมันสุกใบมันที่หุ้มอยู่มันจะเป็นสีเหลืองไหมคะ สีเหลือง คือจั่งใบไม้ อ่า ที่มันร่วงลงดิน จะเป็นสีแบบนั้น ใบไม้ที่มันแห้งแล้วเนาะ มันก็จะหล่นลงมาเป็นสีนี้ค่ะ หมากปีโป้ค่ะ ตามไร่มันสำปะหลังน่ะ ธนพรเคยเห็นตอนเด็กๆ จะมี ก็ได้กินค่ะ ล้างให้สะอาด สองสามน้ำแล้วก็กินเลย หยิบเข้าปาก <laughs> กินได้เลยค่ะ ลูกสวยมากค่ะพี่น้อง เยอะมากเลย หน่วยสวยๆ พอดีคำ มีหลายอย่างนะคะวันนี้ ฝรั่งสองลูก ลูกสวยๆค่ะ กรอบๆ ข้างในเป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะปอกโชว์อยู่ แล้วก็มีนี่ด้วย มะละกอฮอลแลนด์ มะละกอสุก ลูกสวย งามบ่พี่น้อง กินสามอย่างวันนี้ <laughs> กินสามอย่าง อร่อย อร่อยด้วยกันนะคะ เดี๋ยวทำนี่เสร็จแล้วก็จะเอาไปล้าง ล้างไว้ทาน เวลาว่างยามว่างนะคะ ผลไม้ไทยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ